ครับทีนี้มาดูวิธีคิดแบบตรงๆนะครับนะ ก็คือเราจะมองเครื่องหมายส่วนตัวหลักเป็นเครื่องหมายหารครับ นี่เครื่องหมายส่วนตัวหลักตัวนี้เป็นเครื่องหมายหารนะเหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวตั้ง เหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวตั้ง เครื่องหมายส่วนตัวหลักคือเครื่องหมายหาร ใต้เครื่องหมายส่วนตัวหลักก็คือตัวหาร เนี่ยแปลงออกมาก็จะได้โจทย์เป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเออ สิบสี่บวกหกยี่สิบยี่สิบส่วนเจ็ด
จำนวน
เออ
ใช้กับคูณหารไม่ดีเลย
เออ
จะต้องเปลี่ยนมา
อันนี้ก็เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนาะเนี่ยเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนหนึ่งส่วนสี่ก็เป็นสี่ส่วนหนึ่ง ตัดได้ห้า งั้นข้อนี้ก็ห้าส่วนเจ็ด เห็นนะครับอืมเนี่ยหลักของมันจริงๆมีแค่นี้เลยลูก มีแค่นี้เลย อ่ะ เหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักจับเครื่องหมายส่วนตัวหลักให้ได้ก่อนว่าอันไหน เหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวตั้งใต้เครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวหาร ดังนั้น หนึ่งเศษสิบสองส่วนยี่สิบสาม เป็นตัวตั้ง หารด้วย ห้า ยี่สิบสามหนึ่งยี่สิบสามบวกสิบสองเป็นสามห้าสามห้าส่วนยี่สิบสาม เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ห้าคือห้าส่วนหนึ่งพอกลับเศษเป็นส่วนก็เป็นหนึ่งส่วนห้า เจ็ดงั้นก็ได้เจ็ดส่วนยี่สิบสาม ต่อไปนะครับ อันนี้เครื่องหมายส่วนตัวหลักสามหกอยู่เหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักก็เป็นตัวตั้งนะครับ อันนี้ ใต้เครื่องหมายส่วนตัวหลักก็เป็นตัวหารนะครับงั้นเราก็จะเขียนโจทย์ให้เป็น สามสิบหก หารด้วยหนึ่งเศษสี่ส่วนห้า สามสิบหก หารด้วย เก้าส่วนห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน คูณด้วยห้าส่วนเก้า
มันจะได้
ตัดทอน
ยี่สิบค่ะ
สี่ห้าก็ยี่สิบ โอ เค ข้อต่อไปเครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวนี้ เหนือเครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวตั้งสี่สองเป็นตัวตั้งใต้เครื่องหมายส่วนตัวหลักคือตัวหาร
ได้เจ็ดสิบเจ็ด
เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน หกไปตัดสี่สองได้เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดก็เจ็ดสิบเจ็ด อันนี้ หัวใจหลักก็มีแค่นี้เลยลูก โอเคนะอืม อ่ะงั้นข้อนี้นะครับ ยี่สิบห้าส่วนสามห้าจะเป็นตัวตั้ง แล้วถูกหารด้วยเจ็ดเศษหนึ่งส่วนห้า ยี่สิบห้าส่วนสามห้า หารด้วย สามหกส่วนห้า นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเนาะ คูณด้วยห้าส่วนสามหก ห้าหนึ่งห้าห้าเจ็ดสามห้า ยี่สิบห้าส่วนด้วยสองร้อยห้าสิบสอง ต่อไปนะครับ เจ็ดส่วนเก้าเป็นตัวตั้ง หารด้วยสี่เศษหนึ่งส่วนห้า เจ็ดส่วนเก้า หารด้วย ยี่สิบเอ็ดส่วนห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ก็เลยได้ห้าส่วนยี่สิบเจ็ด